あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の真ん中で手をつないで空を見上げたら、もしもあの街のどこかでチャンスがつかみたい。
สวัสดีค่ะว้าไม่เอานะไม่เอาเสียงนี้เอาเสียงปกติแล้วนะครับสวัสดีค่ะแล้วก็บอกว่ายิ้มถึงแล้ว ซึ่งที่นี่แต่เป็นอะไรให้ได้ให้นึกออกไหมนึกออกไหมนึกออกไหมซึ่งเป็นลุคพริตตี้นะคะซึ่งเป็นพี่สาวของอาร์มเองซึ่งน่ารักมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเหมือนไหมไงนี่ก็เลยแต่งมาแบบนะรู้อยู่แล้วแหละว่าใครใส่แว่นมีสัญลักษณ์หูอย่างนี้เออพี่นิกกี้นั่นเองซึ่งลุคนี้แบบตอนแรกตื่นเต้นมากไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเหมือนหรือเปล่านะแต่ก็ให้ดูแบบเฮ้ยเป็นไงสวยปะมีติดพงติดเพชรนะจ๊ะอ่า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 เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าครับว่าวิธีการแต่งหน้าคลิปนี้ยังไงบอกขอบอกเลยว่าไม่ยากแล้วก็เฮ้ยทำได้ทุกคนนะ ส่วนชอบไม่ชอบก็อย่าลืมนะจ๊ะดูกันให้จบคลิปนะ แล้วตอนท้ายแบบกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในการที่ทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวให้ดูไกลๆดูกล้ามนะไปดูดีกว่าครับว่าคลิปนี้ทำยังไงนะจ๊ะอย่าเพิ่งตกใจอีกแล้วกลับมาแล้วสวัสดีครับอันนี้ก็คือสดแบบ origi มากนะฮะอย่างแรกเลยมาใส่คอนแทคเลนส์ก่อนวันนี้นะใส่เป็นรุ่นนี้นะคะรุ่นของ Pretty Doll Pretty Doll by Pretty Lens นะอันนี้ใส่เป็นสีอ่ะฝาหายคือแกะฝาแล้วแบบเปลี่ยนน้ำยาแล้วไงสี Aqua นะฮะรุ่น Puffy นะก็จะออกเป็นสีแบบอันนี้นิดนึงก็ขอใส่ก่อนแป๊บนึงนะหลังจากที่ใส่คอนแทคเลนส์เสร็จแล้วเห็นไหมก็จะเห็นตาเป็นฟุ้งฟิงกันอย่างนี้นะคะก็เป็นสีที่แบบเน้นชัดๆแต่จริงๆพี่นิกกี้ก็ใส่สีประมาณนี้แต่ที่เห็นแล้วก็อาจจะมีชัดกว่านี้ด้วยแต่ที่หาได้ขนาดนี้ก็มีเท่านี้ต่อมาค่ะเรามาอย่างช้าๆเรามาเริ่ม step ที่การบำรุงผิววันนี้ก็ใช้เป็นเหมือนเดิมครับก็จะลงผิวด้วยการฉีดโอกุม่าก่อนเนาะครั้งที่แล้วบอกว่าพูดเร็วไปใช่ไหมดูไม่ทันนะโอกุม่าพี่ฉีดสิบทีนะคะแล้วพี่ก็จะบำรุงด้วยตัวนี้ค่ะเอ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Iron Complex นะฮะเป็นเหมือนเซรั่มของโอกุม่าอีกหนึ่งนิดนึงแล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อเลยค่ะเป็นโอกุม่า lip เอ้ยเขาไม่ใช่ lip ดิเขาเป็นแบบโอกุม่า stick อันนี้พี่จะมาลงใต้ตาเหมือนเดิมนะลงทุกคลิปเลยใต้ตากับปากเนี่ยเพราะว่าแบบเป็นคนเพราะว่ามันแบบใต้ตามันต้องบำรุงเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันบำรุงได้ดียิ่งเอาแช่เย็นนะอย่างฟินน่ะเสร็จเรียวนะคะวันนี้ก็จะมาลงเป็น primer นะครับวันนี้จะใช้ของเหมือนเดิมที่เล็กซีต้ามายันตัวนี้นะครับ primer professional ลงเหมือนเดิมเลยมาที่รองพื้นค่ะเนื่องจากว่าจริงๆก็คือพี่นิกกี้เขาขาวอยู่แล้วแต่ด้วยความที่พี่อาจจะไม่ขาวเท่าพี่นิกกี้ทุนเดิมนะฮะก็เลยต้องใส่กันบกนิดนึงวันนี้พี่เลยใช้ตัวนี้นะจ๊ะเป็นของ The Face Shop อันนี้แพ็กเกจเก่าคือหลอดเหมือนยาสีฟันมากคือเบสเขียวในตำนานใช้แล้วหน้าผ่องแล้วค่ะเลิศคือใช้แล้วจะหมดแล้วจริงๆถูกมากตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วอะอย่างนี้นะคะแล้วพี่ก็จะมาผสมกับ บี บี นะวันนี้ใช้เป็น บีซูบีซูนะครับอันนี้ บีซูบีซูเบอร์สองนะก็บีบไปเพื่อแบบว่าให้มันแน่นขึ้นแล้วก็ขาว เสร็จปุ๊บต่อมาพี่จะลงนะฮะทั่วใบหน้าเลยนะฮะโดยใช้แปรงอันนี้เป็นแปรงของอะไรวะเรียวเทคนิค ลงให้ทั่วหน้าแล้วก็ลำคอนะคะขอลงก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมขาวขนาดนี้อันนี้คือลงไปปุ๊บแล้วก็ตกเพาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าอยู่ต้องการการปกปิดเพราะว่าอยากจะให้ดู bright กว่านี้พี่ก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Concealer นะฮะของ Revlon เบอร์รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเบอร์สามเบอร์ขาวสุดเลยนะฮะเพื่อลงให้ใต้ตามันดูตื่นนิดนึงนะฮะ เสร็จปุ๊บ เกี่ยวพึ่งขาวมากตกใจเพิ่งตกใจเสร็จปุ๊บต่อมาเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นนะครับวันนี้ก็ใช้เป็นตัวเดิมก็ใช้เป็น Laura Mercier เหมือนเดิมนะจ๊ะเป็น Translucent Powder ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์อะไรวะ เออมันก็มีเบอร์เดียวที่มันดังๆเนี่ยเลยมันเป็น loose powder นะคะก็ไปหาเอาแล้วกันนะฮะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีอยากใช้แป้งโคโดโมหรือว่าบางคนอาจจะใช้แบบแป้งแคร์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ค่ะแต่ถ้าเกิดใช้ลอล่าได้ก็ใช้ไปเถอะค่ะก็ก็สวยและแพงดีเฮ้ยแต่ถ้าไม่มีนี่แนะนำใช้นี่เว้ยเบนนายอ่ะเลิศ อยู่เหมือนกันถูกด้วยนะไปหาสั่งนะครับ Beauty Girl Club มีขาย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลงแป้งเสร็จปุ๊บปุ๊บแล้วแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ลบคิ้วแต่คิ้วเดี๋ยวจะเขียนแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะฮะต่อมาเราก็จะมาไฮไลท์และ shading กันเถอะจะเกิดผลวันนี้ใช้ของ Super Mom เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เคยรีวิวไปแล้วแล้ว Super Mom Professional นะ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 อ่ะ slow slow ให้ดูก่อน Super Mom ใช้เบอร์อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้เป็นเบอร์ขาวสุดเลยนะฮะก็คือเป็นเบอร์ข้างบนเนี่ยเบอร์เป็นเบอร์เนี้ยเบอร์เนี้ย ถ้าไม่มีใช้แป้งขาวๆอะไรก็ได้นะ เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมาใช้อันเดิม palette เดิมเลยใช้ใช้ก็ shading นะแต่อาร์มจะใช้เป็น shading เบอร์ข้างบนนี้นะคะ shading ให้หน้าเราเรียวเล็กเนี่ยจ้ะจริงๆหน้าพี่นิกกี้เล็กมากแต่หน้าอาร์มไม่เล็กเพราะฉะนั้นแล้วอาร์มอาจจะต้องเฉดเยอะนิดนึงซึ่งในตอนนี้กล้องไม่แทบจะไม่โฟกัสความขาวของพี่แล้วอ่ะเดี๋ยวจิ้มให้ดูอ่ะอ่ะพอดี เขียนคิ้วเธอจะเกิดผลนะฮะเพื่อความเป็นแบบว่านี้ถ้าเกิดใครเขียนนะถ้าถ้าสมมติว่าคนคนชอบคิ้วทรงพี่นิกกี้เนี่ยแนะนำว่าให้ไปสักกับพี่พี่เฟียสพี่เฟียสที่สักให้พี่นิกกี้เป๊ะมากแต่ว่าเนื่องจากว่า อันนี้ก็แบบว่าเขียนให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็เลยจะต้องแบบว่ามาเขียนเองนะฮะซึ่งถ้าสวยไม่เท่าพี่นิกกี้อย่าด่าพี่นะคะเพราะว่า พี่ก็พยายามแล้วดูจากเบ้าหน้าพี่ด้วยนะคะเออไปเขียนคิ้วก่อนนะวันนี้ก็จะเน้นแบบทรงเหมือน เอ ซี แอล อ่ะที่แต่งไปวันนั้นแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมเลย อ่ะก็เก็บรอยสักไปแล้วนิดนึงเอาเท่าเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้นะคะคือพยายามแล้วนะอ่ะเสร็จปุ๊บต่อมานะจ๊ะเราก็จะมาที่ตาแล้ววันนี้ซึ่งตาพี่นิกกี้วันนี้ก็จะเน้นแบบฟรุ้งฟริงกิงกล่องแก้วมากจะเน้นแบบพุ่งค่ะพุ่งนะซึ่งจริงๆแล้วพี่นิกกี้เขาก็จะมีแต่งตาหลายแบบก็แล้วแต่ไปแล้วแต่ที่เขาชอบแต่งอะไรที่พี่เขาชอบแต่งใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พี่ก็จะแบบว่าพอที่น้องๆทำได้นะคะอันนี้เดี๋ยวอย่างแรกพี่จะลงเป็นอันนี้ก่อนเนาะเป็นอายแชโดว์กากเพชรอ่าอันนี้รู้สึกว่าใช้เป็นของตัวมาจอริก้านะจ๊ะเป็นอายแชโดว์ในครีมกากเพชรก็ลงให้ทั่วเปลือกตาข้างบนเลยเพราะว่าเราจะเน้นตาพุ่งเพราะว่าอย่างที่บอกว่าลุคของพี่นิกกี้คือพี่นิกกี้เขาจะเน้นตาคมหน่อยเพราะว่าเขาใส่แว่นใช่ไหมล่ะเวลาใส่แว่นเนี่ยจะได้แบบเฮ้ยมันสวยแบบพุ่งปีดออกมา เสร็จปุ๊บต่อมาค่ะเราจะมาลงที่สีตาซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็น palette อันนี้น่าจะใช้เป็น palette palette Naked หนึ่งนะฮะก็แล้วแต่ว่าคนชอบ palette ไหนแต่ว่าพี่ก็จะใช้ Naked palette หนึ่งเนาะสีแรกที่ใช้นะฮะก็จะใช้เป็นสีนี่ฮะ Size Car Size Car สีในรถเห็นปะเออสี Size Car นะก็มาลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนเลยเพราะว่าอันนี้เราก็จะเน้นคัดแบบว่าให้มันพอดูแบวๆนะจ๊ะ อ่ะหลังจากที่ลงสี Size Car เสร็จแล้วนะคะทั่วเปลือกตาเนี่ยนะพี่ก็ลงขึ้นมาสูงแล้วเดี๋ยวพี่ขอลงเป็นสีสว่างนิดนึงนะคะพี่ใช้เป็นสีซินส์นะสีซินส์ลงช่วงหัวตาหน่อยเพราะจะได้แบบว่าดูดูดูมีมิติแล้วก็ดูตาดูโดดขึ้นมานิดนึงก็แต้มแต้มไปตรงหัวนี่แหละค่ะอ่ะเสร็จแล้วเราก็ลงสีซินไปที่หัวตาแล้วนะคะเสร็จปุ๊บต่อมาก็จะมาลงสีที่เข้มขึ้นวันนี้จะใช้นะฮะเป็นสีสุดท้ายเลยนะฮะสี อืม Gum Metal นะฮะ Gum Metal เป็นสีท้ายสุดของ Naked พี่ที่ใช้ palette Naked เพราะว่าคิดว่าทุกคนมันต้องมีอ่ะเลยไหมนึกออกใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่ายังไงมันแบบว่าบางคนมีเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยซื้อมาไว้เพื่อเออก็มาใช้ซะสิอะไรอย่างเงี้ยแต่งเป็นหรือเปล่าไม่ยากมันไม่ยาก Naked ใช้ไม่ยากนะแล้วก็ลงอันนี้คือจะลงเน้นช่วงบริเวณหางตาตรงนี้นะคะก็คือเน้นแบบขึ้นมาพุ่งๆนิดนึงเออ แล้วอ่ะทีนี้ลงอันนี้เสร็จปุ๊บไปค่ะต่อมาก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าจุดเป็นจุดพีคของสังคมนะครับเป็นจุดที่แบบเลิศสุดแล้ววันนี้ก็จะใช้เป็นที่อ่าเป็นอายไลเนอร์แบบดินสอก่อนเลยก็ตัวนี้ใช้ของอะไรอ่ะของ Beauty People นะคะวันนี้เป็นของเกาหลีก็เป็น inner จริงๆใครมีอะไรก็ใช้ไปเถอะอยากใช้อะไรก็ใช้นะก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตามพี่ซะทุกอย่างนะคะอย่างแรกเลยพี่จะลงใต้ตาก่อนเลยนะวันนี้ก็จะลงใต้ตาไปแบบให้มันให้มันทั้งทั้งอันนะคะพี่เขียนตาล่างเสร็จแล้วต่อมาพี่จะมีอีก trick หนึ่งนะคะคือนี้ที่พี่เขียนเส้นปกติใช่ไหมพี่จะให้โตปกติวันนี้พี่จะแบบให้โตแล้วแบวขึ้นมานะพี่จะหอยลงมาใช้คำพูดว่าหอยงงงงหอยคืออะไรหอยคือการที่แบบเขียนให้มันลงมาแบบ โอ๊ยฉันก็มองไม่ค่อยเห็นนะเด้อหอยก็คือเนี่ยพี่เขียนลงมาข้างล่างนี้เลยค่ะ เขียนคือเน้นตรงช่วงหางตรงนี้ให้มันตกลงมาอีก หลังจากที่คนหลายๆคนเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้หลายๆครั้งนะฮะลงไปแล้วคนบอกว่ามีเมนต์มาแบบว่าพี่คะเวลาลงแล้วทำไงไม่ให้ตามันเป็นแพนด้าใช่ไหมสมมุติว่าเราในสอบไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วให้ใช้อายแชโดว์สีดำอะครับกดทับอีกครั้งนึงมันก็จะช่วยเป็นการที่แบบเหมือน set set ที่เป็นดินสอเนี่ยมันไม่ให้มันไม่ไหลเยิ้มนะ แต่ก็จะช่วยเซ็ตได้ประมาณนึงนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ไหลเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็กดกดทับรอยดินสอไปมันก็จะได้แบบ texture ที่สวยขึ้นด้วยตามก็จะแบบเฮ้ยดูฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เราหอยข้างล่างเสร็จแล้วนะฮะใช้คำพูดว่าหอยอีกแล้วนั่นแหละ <laughs> หอยเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราต่อมาเราก็จะมาใช้เป็นตัวดินสอตัวเดิมเขียนข้างบนด้วยซึ่งวันนี้ก็จะเน้นใหญ่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเอาให้มันแบบพุ่งพุ่งเห็นแต่ไกลนะจ๊ะโดยที่เอ่อคล้ายๆกับ ซี แอล แต่หางห่างห่างอันนี้ก็ก็จะไม่แหลมมากเหมือนกันพี่ก็อ่ะ จริงๆแล้วจะใช้เป็นแบบอย่างอื่นก็ได้นะใช้เป็นแบบเมจิกที่พี่เคยสอนก็ได้แต่อันนี้พี่ก็ใช้เป็นดินสอ เขียนลักษณะเหมือนกันเลยก็คืออันเน้นอายไลเนอร์ที่ค่อนข้างชัดและใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็คือกรีดออกมาออกออกมาข้างนอกเหมือนกันนะคะยังไงก็เดี๋ยวกรีดก่อนเสร็จแล้วนะฮะก็จะนี่ก็ได้ขนตาไปแล้วแต่ว่าทีนี้ยังไม่มีขนตาซึ่งวันนี้ขนตาเป็นสะพรึงมากนะจ๊ะวันนี้ก็เลยใช้ขนตาสองชั้นนะชั้นแรกก็จะใช้เป็นรุ่นไขว้ๆกันมองเห็นปะเนี่ยเออเอาเป็นรุ่นไขว้ๆกันนะคะก็คือขนตาซ้ำจากครั้งที่แล้ว ประหยัดแล้วก็มีขนตาอีกลูกคู่หนึ่งก็จะเน้นหนาๆแต่ว่าเป็นแฉกๆอย่างนี้นะคะซ้ำกันก็คือเอาอันนั้นข้างล่างแล้วก็นี้ไว้ข้างบนนะอยู่แค่นั้นแหละต่อมา glitter เธอจะเกิดผลวันนี้เราใช้ glitter นะครับเป็น eyeliner glitter ของ อี ทู ดี นะฮะ I G I T ลงช่วงไหนเราจะมาลงช่วงบริเวณหัวตาเพื่อแบบเน้นให้ตามันแบบว่าเราเจอไฟเจอแฟลชอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยพุ่งๆเข้าไปอีกนิดนึงปัดแก้มเธอจะเกิดผลนะจ๊ะวันนี้พี่ใช้เป็นสีสองสีนะก็คือสีของอีลามัสกานะฮะอันนี้สีเคที่นะเคที่แคตตี้นะจ๊ะแล้วก็สี ฮัตซี่ ฮัตซี่ของอีลามัสกาเหมือนกันนะอันนี้ก็แบบเลิศแต่ว่าคนใช้อีมาจอริก้าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มาจอริก้าอีลามัสกาเนี่ยคือระวังนิดนึงเพราะสีมันค่อนข้างชัดมากแล้วอันนี้คือเทคนิคปัดแก้มที่อาจจะไม่ได้ปัดสูงพี่ก็จะปัดปัดขึ้นไปปกติแต่ว่าก็เน้นสีชัดอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราต้องการความสวยพุ่งไม่ได้นะจ๊ะลิปสติกวันนี้ก็ใช้เป็นสีชมพู pink เลยนะคะซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์อะไรไม่รู้เหมือนกันหยิบมาเจอนะฮะก็แล้วแต่ว่าสีอะไรได้ก็เอาไปเลยชมพูโนนีออนนีออนอยากทาอะไรก็ทาไปเลยค่ะเห็นนิดนึงนะคะเป็นอันจบแล้วเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการแต่งหน้าลุคพิงนิกกี้นะคะยังไงก็เดี๋ยวขอไปแต่งตัวแต่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเรามาดูดีกว่าว่าหลังจากที่เรา finish look แล้วเนี่ยจะเหมือนหรือเปล่าไปดูกันดีกว่า เสร็จแล้วก็อันนี้ได้ลุคไปแล้วนะครับหลังจากที่ลงตัวอยากรู้ใช่ไหมว่าลงตัวอะไรมีบอกถ้าอยากรู้ก็แชร์คลิปนี้เยอะๆก่อนแล้วจะได้บอกว่าลงตัวอะไรถึงขาววิ้งแบบเฮ้ยออร่าขนาดนี้นะจ๊ะแล้วก็อ่ะอย่างที่บอกวันนี้ก็ใส่เป็นแว่นแล้วใช่ไหมเหมือนไหมอ่ะไม่รู้ว่าเหมือนไหมอ่ะเออใส่แว่นแล้วก็มีหูกระต่ายเฮ้ยหูแมวอันนี้ของญี่ปุ่นนะฮะอันนี้ซื้อมาตอนงานคอสเพลย์อะไรก็ไม่รู้ก็ใส่วิกผมสั้นก็หวังว่าจะเหมือนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะทำตามได้นะครับอ่ะดูตากันดูตา ก็จะเห็นแบบว่าแบบเอ อ ก็ลองทำดูพี่ว่าก็ไม่ยากนะ แล้วก็จะได้สวยๆกัน ถ้าเหมือนหรือไม่เหมือนพี่นิกกี้หรือหรือว่ายังไงต้องขออภัยพี่นิกกี้ด้วยนะคะ แต่ว่าคิดถึงเจ้เสมอแล้วก็รักเจ้โดยส่วนตัวรู้จักกันอยู่แล้วด้วยนะแต่ว่าแบบเอออยากทำลุคนี้ขึ้นมาเพื่อแบบเออนะลองแต่งเป็นเจ้ดูแล้วเดี๋ยวแท็กไปให้เจ้ดูแล้วดูว่าพี่นิกกี้เดี๋ยวจะว่ายังไงบ้างนะคะเออก็ลองวิจารณ์ลองลองติติงน้องหน่อยว่าออกมาเหมือนไม่เหมือนนะจ๊ะไงก็ไปแล้วหวังว่าทุกคนทำได้นะ เดี๋ยวทิ้งรูปไว้ตอนท้ายแล้วกันเนาะแล้วก็ไม่มีไม่ได้ใส่ชุดผู้หญิงก็ดูกล้ามดิ เออความเขาใหญ่เลยนะนะก็ไปแล้วแค่นี้แหละหวังว่าทุกคนจะทำได้นะจ๊ะ
ポンポンしてしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。ヘッドホンかけてリズムに乗せてウェイウェイ開けて私の道をポンポン進む。いろいろなことどんどん来てるあなた。